ค่อยๆลงนะ เดี๋ยวแผลมันจะอักเสบอ่ะ ค่อยๆค่อยๆ
อืม โอ๊ย
อ้าวแก้ว ไปโดนอะไรมาลูก
เรื่องมันยาวค่ะคุณแม่
นี่ยาวแค่ไหนพ่อกับแม่ก็ฟังได้นะลูก ว่าแต่เนี่ย มีใครทำหล่น หรือว่าไปสนที่ไหนมา
เรื่องมันก็เป็นอย่างนี้เลยค่ะนิดเขาพาแก้วมาส่งเลยเจอพี่สุทธิที่หน้าหมู่บ้าน
ผมก็เลยเอาตัวมาส่ง ส่วนนิดเขาบอกว่ารีบกลับบ้านนะครับ
ทำไมถึงรีบกลับ
อืม แม่พอจะเดาได้แล้วล่ะว่าตอนนี้เนี่ย
ดูแลน้องไม่ได้
ครับ
แถมยังเป็นคนทำให้น้องเจ็บด้วยซ้ำไป
สงสารตานิดจังเลยนะคะที่จะต้องมาถูกตีเพราะความซนของยายแก้วแท้ๆเลยเนี่ย
แล้วคุณแม่ไม่สงสารแก้วบ้างเหรอคะ ไหนจะเป็นแผลที่ขาจนต้องถูกเย็บแผลแล้วก็ต้องฉีดยาแก้บาดทะยัก แล้วก็ยังออกฝึกชีพพยาบาลอีกด้วยอ่ะ
นี่ถ้าหากว่าไม่เจ็บตัวอยู่นะแม่จะตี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 ซ้ำซะเลยเนี่ย แล้ววันจันทร์แผลจะหายทันไปโรงเรียนไหมเนี่ย
อ้าวแล้วคุณพ่อไม่ไปส่งแก้วเหรอคะ
<laughs> เสียใจด้วยลูก พ่อต้องไปประชุมจะกลับมาอีกทีก็เย็นวันจันทร์นะลูก
เอ๊ะ งั้นแก้วอาจจะต้องหยุดโรงเรียนก็ได้
เสียใจค่ะแผลเนี่ยไกลหัวใจตั้งเยอะ บางทีแม่อาจจะไปส่งที่โรงเรียนให้ก็ได้
ไม่เป็นไรครับคุณน้า เดี๋ยวผมแวะมารับยายแก้วก่อนไปทำงานก็ได้ครับ รับรองนะครับผมจะขี่รถอย่างระวังครับ ไม่ทำหล่นแน่นอนครับ
เออ ไปกับคุณสุทธิก็ได้ แต่แม่ว่าตอนนี้เนี่ยแก้วควรจะรีบไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าให้เรียบร้อยรู้ไหมคะเพราะเราอะมอมแมมทั้งวันเลยไปเลยรีบไปอาบน้ำและอย่าให้น้ำโดนแผลนะลูก
ค่ะคุณแม่
ป่ะ
อ้าวแก้ว เป็นอะไรมาจ๊ะ
พี่แก้วเขาไปเล่นหนังมาค่ะ
หนังเรื่องอะไรล่ะลูก
ก็เรื่องเด็กอีเป๋ยังไงล่ะคะคุณพ่อค่ะ เด็กบ้าวันนี้เลย เล่น
น้องเล็กทาแป้งให้นะคะ
เล่นนะเนี่ยเล่น
แหม เอาใจกันใหญ่เชียวนะ
คิดว่าจะเอาตัวรอดจากการโดนเล่นงานนะสิเนี่ย พี่แก้วรู้ทันอ่ะ
อ้าว ทำอะไรกันอยู่คะ แก้วแผลเป็นไงบ้างลูก
ไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่หรอกค่ะ
อืม ไม่อักเสบก็แสดงว่าไม่ติดเชื้อเนาะ เออ แก้ว แม่ว่าจะถามเราอะ ว่าเราตั้งใจทำให้รถล้ม จนเป็นแผลหรือเปล่า
ทำไมคุณแม่ถามอย่างนี้คะ
อืม ก็เผื่อว่าแก้วอะเขาเอาตัวเองเป็นหนูทดลองยาอย่างที่คุณพ่อเขาเล่าให้แม่ฟังไง
แล้วมันไม่ถูกต้องเหรอคะ
ไม่ถูกเลยค่ะ พวกเขาเป็นนักวิทยาศาสตร์นะลูก ถ้าหากว่ามันมีอะไรผิดพลาดขึ้นมาเนี่ย เขาก็แก้ไขกันทัน แต่ว่าแก้วเป็นเด็กนะลูก การที่หนูเอาตัวเองเข้าไปเสี่ยงแบบนี้มันไม่คุ้มเลยรู้ไหมคะ นอกจากหนูจะทำให้ตัวเองเจ็บแล้วอะยังทำให้นิดเขาเดือดร้อนถูกป้าจ้อยตีอีก เห็นไหม มันมีแต่โทษทั้งนั้น มันไม่เห็นจะเกิดประโยชน์อะไรกับใครเลยรู้ไหมลูก
แก้วเข้าใจแล้วค่ะคุณแม่
เข้าใจก็ดีแล้วค่ะ ไปนอน นะ สวดมนต์ไหว้พระนอนกันด้วยนะลูกนะ
น้องเล็กขอไปนั่งกับคุณแม่นะคะ
หืม อะไรฮะ คืนนี้นึกยังไงถึงอยากจะมานอนกับแม่เนี่ย
ก็คุณพ่อไม่อยู่ นอนกับคุณแม่เหงา ประจบ
อ่ะนอนนอนนอนปิดไฟนอนเรียบร้อยนะลูก
ค่ะ
ไป
แหมมันน่าหมั่นไส้นะ แยะแยะแยะ
เรานี่
ว่าแต่พรุ่งนี้แก้วเดินไปโรงเรียนไหวไหม
พี่ไก่ยังไม่รู้อีกเหรอคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่สุทธิเขาจะขี่รถไปส่งแก้วที่โรงเรียน
ค่อยๆเดินค่อยๆเดิน
ไม่น่านึกว่าใครถึงได้ดูคุ้นตา แต่ฉันอะ คุ้นขายายแก้ว พันผ้าไว้ซะมากกว่า เจ็บมากไหมแก้ว เขายังช่วยแล้วล่ะ ขอโทษด้วยนะนิดที่ฉันทำให้เธอต้องถูกป้าจ้อยตีอ่ะ ไม่เป็นไรหรอกผู้ชายอ่ะ กล้าทำกล้ารับอยู่แล้ว แต่ลูกผู้ชายยังไม่กล้ามานั่งกับพวกเราเลยนะแก้ว เอ้าทำไมอ่ะ ก็ลมมันเย็นอะ โอ๊ยอุ้ยอย่าเล่นอย่างนี้สิมันเจ็บ เอ้าพี่สุทธิยังไม่กลับอีกเหรอคะ เดี๋ยวก็ไปทำงานสายหรอก
อ๋อ ไม่เป็นไรจ้า อุ้ยมาแล้ว
ใครมาเหรอคะ
งั้นพี่รีบไปทำงานก่อนนะ เดี๋ยวสาย
คุณพ่อคุณแม่เคยบอกว่าเรื่องผู้ใหญ่อย่าสนใจ
แล้วเด็กๆอย่างพวกเราล่ะจะทำอะไรกัน
ไปเรียนกันดีกว่า โอ้โหไม่ลงกันเลยอ่ะ
มาจากเมืองนอกสงสัยพูดไทยไม่ได้ แต่หน้าตาก็ไม่ค่อยเหมือนฝรั่งสักเท่าไหร่เลยนี่นา
I can speak English. Snake snake fish fish. พูดไทยได้ค่ะ
ฉันไม่แน่ใจนะว่านี่จะเป็นความคิดที่ดีเท่าไหร่ แต่ก็ตามใจเธอละกัน
เอาผูกแน่นแล้วงั้นก็เดินหน้าเลย